ท่านผู้ชมผมมาตามแม่น้อยนะแกไปซื้อของตั้งนานแล้วสามชั่วโมง เดี๋ยวผมจะแอบอยู่ตรงนี้นะ ดูก่อนว่าแกจะจำทางเข้าบ้านได้หรือเปล่าแกไปซื้อของ มาแล้ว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  มาแล้ว เฮ้ยจำทางได้นี่หว่า
ก็เลิกไงไหนบอกจะเลิกเนี่ยเหรอ
ไปแล้วไปแล้ว จำจำบ้านได้แล้ว กำลังจะโทรหาผม แกจำบ้านไม่ได้ แกจำบ้านไม่ได้ ครับ ไปแล้ว บ้านหลังไหนเนาะตอนนี้ เข้าถูกไหม อุ้ยเข้าถูกเข้าถูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เปิดบ้านก็ไปแล้ว ตายล็อกผมไว้อีกต่างหาก เดี๋ยวก่อนนะ แกไปทำมันทำได้อยู่นะ แม่น้อย เอาเปิดประตูผมแม่ ผมก็ตามหาเจ้าเด้
เอาไปยังไงวะ
เขาก็ไปน้ำหาเจ้าตัวเนาะ เออว่าก็ไปโดนแท้เอาเจ้าก็ขึ้นล็อกอันนี้ไว้นี่
ไอ้นึกว่า ไป
มาเปิดมาเปิด โอ้ตาย
ไอ้มาสู่
ก็ไปน้ำหาตัวน้องไปซื้อของเสร็จก็มา
อะไรวะ
โดนแท้
นี่ยังวะ
โอ้ยเนาะ
ไปตอนไหนวะ
ไปน้ำตัวเนาะ
เอาก็เห็น เดินน้ำกว่านี่ลีนะ
เอาก็น้ำก้นตัวเนาะ
โอ้
เจ้าก็บ่เห็นผมสั่น
โอ้เห็นนี่ลีนี่เรา
ก็กวักมือใส่อยู่เนาะ
ย่างตั้งใจย่างหัวหลงซอยเนาะ
<laughs>
ไม่เห็นดีให้ตาหาคนพูดอยู่ถูก
แม่น้อย มีคน
ฮะ
มี เอฟ ซี ผม
ไม่ใช่
เขาหัวกวนเจ้าอยู่
มุกคนแบบไหน
เอาว่าผมบอกว่าแม่น้อยแกจำทางได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เออเพื่อนบอกว่าลุ้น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 ซะแล้วเออเป็นหัวกวนอยู่
เออเออ เออ คือว่าเลี้ยวใส่แล้วย่านจำผิดจำทั้งกระยาเรื่องเดียว
เหรอ <laughs> จำทางขยะเอาทุกบ้านมันมีทางขยะบ่ได้ล่ะ
ไม่มีหลังเดียว
เหรอ
เอออยู่หัวมุมเลยน่ะ
อื
ตอนไปก็เบิ้งจุดว่าเออนี่แหละเรื่องเรื่องแล้ว
ม บ้านนอกบ้านนอก
ตามนี่นี่เนี่ย
ฮะ
ตามไปนี่
เอากับผมก็ไปทายถามหานะว่าไปร้านใสเนาะ
โอ้เตีย
เออ
ร้านจี้หมวยเลยเขายังยองยองแม่เลย
ไม่ออกมังไหน
หน้าตาดีเนาะฉัน
เบ้อ <laughs> เอาแล้วเด้อตาดีเนาะอืม
เขาบอกว่า หน้าตาดีเนาะฉันฉันว่าดิ
อืม เขาบนพระถามมาพักอยู่ไหนเนี่ย
เป็นญาติลุงสงวนแล้วจ้าเนาะ
อ๋อคุณเป็นญาติฝ่ายไหนของเขาอ่ะ <laughs> คุณไม่ตอบเขาเหรอ
ก็เป็นญาติกันจ้า
อ๋อญาติกันเอาทำไมเขารู้อ่ะ
เออ ก็เราก็ไปด้วยกันเขาก็เห็นอยู่เราไปด้วยกัน
อ๋อเขาจำได้ใช่ไหมอืม <laughs> เจ้ายังมีความผิดอยู่นะ
ฮะ
เจ้ายังมีความผิดอยู่
ผิดอะไร
จะปล่อยแมวเขา
เอาเข้ามาแล้วไม่มีผิดแล้ว
อ๋ออ๋อใช่ไหม ถ้าแมวเขาหายสวยเลยนั่นน่ะ
ตายแล้วตายทั้งสองกันเลย
<laughs>
มามึงอย่าได้พักบ้านกูเลยวันนี้
ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็คือแม่น้อยเด้อ เป็นไปซื้อของกรุงเทพ
ทำทั้งอะไร
<laughs> ต้อง
บ่
เดี๋ยวจะให้ให้แม่น้อยไปดูคลิปตัวเองว่าตัวเองมายังไง
ไม่
<laughs> ไปยังไง
จังได้กันตรงนี้ล่ะคือจุดเด่นคือจุดถังขยะสีเหลืองนั่นแหละ
เด้อ
บัดไปนะ
อะ
อืม แล้วก็ตรงปลูกต้นไม้เห็นปะเออของอิตาลุง
อืม อืม
แล้วก็ถังขยะแค่นั้นคือจุดที่จะเดินกลับได้
นั่นบ้าง
ถ้าประจำถังขยะกลับไม่ได้แน่นอน คือเตรียม ย่านพี่นะเตรียมโทรศัพท์ไปโทรให้เชฟไปรับ
<laughs> อ๋อโทรศัพท์ไป อ๋อ ถ้ามันเข้าไปได้ก็คือโทรเนาะ
ใช่
ผมเห็นตอนผมถ่ายน้ำหลังผมเห็นไม่น้อยจกโทรศัพท์อยู่เด้
กับย่านคือเตรียมไปไงเกิดถ้าหลงอ่ะ
อ่า อ่า
ตามไปอีดีเนี่ย
เอาเขาตามไปเบิ่งไงตัวเนาะเออคิดว่าเขาจับไปโผดแล้ว
แล้วไปถูกร้านเลยเด้
<laughs> เหรออื
อืม
ม ได้อะไรมาไม่น้อย
นี่ โชว์ไหมนี่ ได้อันนี้
โอ้ยตายจะไปซื้ออะไรมาเนี่ยโอ้ยไม่น้อยแม่เบิ่งดู <laughs> ไม่น้อยไปซื้อมาโอ้ยเนาะไม่น้อยไอ้น้ำผึ้งมาเนี่ย
น้ำผึ้ง
อ๋อซื้อน้ำผึ้งมา
อย่างดีเลยนะ
อือหือเท่าไหร่น้ำผึ้งขวดเนี้ย
ร้อยหกสิบ
<laughs> เอาเด้อไม่น้อยไปซื้อน้ำผึ้งมาเดี๋ยวจะลองชิมน้ำผึ้งไม่น้อยก่อนนะครับผมคลิปนี้เอาไว้สมิสก่อนเอาปิดคลิปปิดคลิป
ขอบคุณค่ะ เอาตัวอย่างแม่ ฝากฝากทีมงานสกิดข่าวหน่อยนะคะ ตอนนี้มีสกิดข่าวเก้า แล้วก็ช่องใหม่อะไรเนาะ นั่นแหละหนึ่งถึงสิบเอ็ดนั่นแหละ อันไหนหายก็ไม่ต้องไปดูมาดูสกิดข่าวเก้าได้
โอเค